คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ต้องจับตาครับพนักงานการบินไทยพร้อมใจแต่งชุดดำจะเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ในงาน meeting หรืองานประชุมของพนักงานการบินไทยเมื่อวานเนี่ยประธานสหภาพแรงงานการบินไทยคุณนพพลวงศ์กระจ่างออกมาบอกนะครับ ว่าเชิญชวนเนี่ยฮะให้แต่งชุดดำเข้าประชุม มันเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้เนี่ยทางประธานสหภาพออกแถลงการฉบับที่ 5 แสดงจุดยืนในนโยบายและที่ประชุมว่าสนับสนุนแผนฟื้นฟูการล้มละลายและคัดค้านการกระทำที่ขัดต่อแผนฟื้นฟูและกระทบต่อภาพลักษณ์ ทีนี้ก็มีรายงานว่าการกระทำอะไรล่ะที่กระทบต่อภาพลักษณ์ เป็นข่าวออกมาก่อนหน้านี้นะครับความไม่พอใจของกลุ่มพนักงานต่อการบริหารงานของรักษาการกรรมการผู้อำนวยการใหญ่คุณชาญศิลป์ตรีนุชกร มันจะมีประเด็น ไปแต่งตั้งภรรยาผู้บริหารระดับสูง ที่พนักงานเนี่ย ระบุว่าไม่มีความสามารถและไม่เหมาะสมใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวมานั่งในตำแหน่งระดับสูงในองค์กรอันนี้ก็ประเด็นเรื่องหนึ่งละโอ้โหตอนที่แชร์ภาพเนี่ยแชร์ภาพหน้าของภรรยาแชร์ภาพของผู้บริหารระดับสูงกันเลยอีกประเด็นหนึ่งก็คือ ทำไมถึงมีการละเว้นไม่ดำเนินการเอาผิดกับผู้บริหารระดับสูงมากคือ EVP ของบริษัทที่ผลการตรวจสอบในข้อเท็จจริงแล้วมีการทุจริตแต่กลับละเลยไม่เอาผิด ตรงนี้ วันนี้กลุ่มพนักงานจึงตัดสินใจใส่ชุดดำและจะไปตั้งเป็นคำถามในที่ประชุม
ค่ะ
ต่อรักษาการผู้อำนวยการใหญ่นะครับ